บ อ่า วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับครูอยากให้พวกเราแต่ละคนเนี่ยลอง มองย้อนไปในตัวเองครับว่าแต่ละคนเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับอะ ในห้องนี้มีใครชอบออกกำลังกายบ้างครับ
ผม
อะ เด็กหญิงหมิวชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
หนูชอบเตะบอลค่ะ
เตะบอลกระตา
หนู ชอบเล่นยกน้ำหนักค่ะ
ยกน้ำหนัก อะ
หนูหนูหนู หนู
ชอบตีแบดเอาเด็กชายปอนชอบอะไรครับ
หนูชอบว่ายน้ำครับ
ชอบว่ายน้ำ อะพฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้นะครับทุกคนว่าจะมีส่งผลสุขภาพ กับตัวเองในอนาคตดีหรือไม่ดีครับ
ดี
อ่า แน่นอนครับดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง เกี่ยวกับสุขภาพครับ ครับสุขภาพใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะครับ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันครับของทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานหรือการดำเนินชีวิตครับ ครับพฤติกรรมเล็กๆในแต่ละวันนะครับเช่นการกินการพักผ่อนหรือการออกกำลังกายล้วนส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวครับ ครับการดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสมนะครับจึงเป็นพื้นฐานของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ ครับมองถึงความสำคัญไปแล้วไปดู โทษบ้างนะครับ พฤติกรรมส่งผลต่อสุขภาพนะครับ พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันมีผลต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นการพักผ่อนไม่เพียงพออะในห้องนี้ใครชอบนอนดึกบ้าง
หนู
อะนอนดึกทำอะไรกัน
เล่นเกมดูซีรีส์ดูซีรีส์เล่น
อ่า
TikTok
ครูถามผมสิ
อ่าคุยกับแฟนทำอะไรครับ
ทำการบ้านค่ะ
อ่า สองนะครับการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม
หนูกิน KFC ทุกวันเลย
เอ้า กิน KFC ของทอดนะใครชอบกินหมูกระทะบ้าง
หนู
อ่า
มันใจร้านหมูกระทะเลยเนี่ย
ใครชอบกินของหวานบ้าง อ่าอาหารเหล่านี้ดีต่อสุขภาพหรือไม่
ดี
ดีต่อจิตใจและดีต่อสุขภาพไหม ไม่ดีต่อสุขภาพแต่พวกเราก็ยังจะ <laughs> กูก็กินเหมือนกัน ข้อสามการขาดการออกกำลังกาย ในห้องนี้ใครไม่ชอบออกกำลังกายบ้างแบบไม่ชอบเลย
น้องบัง
ผมไม่ค่อยชอบออกครับ
อะ เอาเป็นเพน ทำไมถึงไม่ชอบออกกำลังกาย
มันเหนื่อยค่ะ
มันเหนื่อย
ปวดหายใจไม่ทัน
บ้าง
พอเสร็จแล้วมันปวดกล้ามเนื้อครับเลยไม่ชอบออก
อ๋อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ครับ ต่อไปเป็นความเครียดสะสม
หนูเครียดเพราะอ้วน
แล้วพอเมื่อกี้ยังยกมือให้ออกกำลังกายอยู่เลย
การเครียดเนี่ยก็มีส่งผล ต่อสุขภาพได้เหมือนกันนะครับ
ผมเครียดเพราะผมหุ่นดีเกินไปครับ
จากที่ได้พูดเรื่องสุขภาพประจำวันไปแล้วนะครับ ทุกคนก็จะมีประสบการณ์หรือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสุขภาพประจำวันแต่ละคนเนี่ยครับที่แตกต่างกัน ก่อนอื่นเลยก็จะเป็นการขอใช้เวลาสั้นๆครับทบทวนความรู้เดิมของผู้เรียนครับเกี่ยวกับสุขภาพครับ ครับวันนี้มีกิจกรรมให้เล่นด้วย
เย
กิจกรรมชื่อกิ้จกรรมดูแลสุขภาพร่างกายครับ ครับ ครับกิจกรรมนี้ก็จะมีกฎง่ายๆครับ คือ จะเป็นกิจกรรมแค่ถามตอบแค่ถูกกับผิดครับ โดยกติกาเมื่อครูถามเสร็จแล้วอย่าเพิ่งยกมือครูจะนับ1 ถึง 3ก่อนใครยกมือคนแรกก็จะได้ตอบครับ
อืม
อ่า การนอนพักผ่อนให้เพียงพอช่วยให้ร่างกายแข็งแรงให้เวลาคิดแป๊บนึง
แล้วค่ะหนูคิดแล้วได้แล้ว
อ่ะ
ดูพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
ร้องทำไมส่งเสียง
เอา
ตอบพร้อมกันเลยครับ
ทำไม
เอาตอบพร้อมกันก็ได้มา
พร้อมกันเลยค่ะ ถูก
ถูกต้องการนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ข้อสองเลย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่มีผลต่อสุขภาพร่างกาย
ผิดครับ
ผิดค่ะ
อ่าผิด
ผิด
การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์มีผลต่อร่างกายในทางที่ดีหรือไม่ดีครับ
ไม่ดี
ใครตอบไม่
ให้ตอบไม่ดี
ไอ้บาง
บางตอบไม่ดีค่ะเพราะ
กินหมูกระทะทุกวันเลย
การรับอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมีผลที่ดีต่อร่างกายนะครับ
ว่า ผิด อ้าว
การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคได้หรือไม่
ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าพ่อหนูออกกำลังกายทุกวันยังเป็นมะเร็งเลย แต่ว่าไม่ทำให้เราเป็นโรคเบาหวานหรือว่า
พันธุกรรมพันธุกรรม
พันธุกรรม ถ้าเราออกกำลังกายใช่ไหมเลือดเราก็จะไหลเวียนดี
อ่า
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะหนูได้ค่ะเพื่อน
ข้อนี้ถูกต้องนะครับได้ครับ
เย้
ครับมาสรุปกิจกรรมนะครับคำถามถูกผิดนะครับช่วยคิดทบทวนให้รู้ถึงจุดที่ควรเสริมครับเพื่อความเข้าใจให้ชัดเจนเรียนรู้ด้วยตนเองครับตามศักยภาพที่เป็น นี่คือจุดเด่นของบทเรียนโปรแกรมครับ ครับจากกิจกรรมเล็กๆสู่ความรู้ที่ชัดพร้อมนำไปใช้นะครับปรับสุขภาพในชีวิตประจำวันได้จริงครับ กระบวนการทั้งหมดที่นำเสนอไปคือ กระบวนการสอนอย่างเป็นระบบครับตามวิถีบทเรียนโปรแกรมครับ
เฮ้ยไม่ถามอย่างงั้น
ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีสอนบทเรียนโปรแกรมนะครับ นิยามลักษณะเฉพาะนะครับก็คือบทเรียนโปรแกรมนะครับเป็นวิธีสอนที่จัดเนื้อหา การเรียนรู้เป็นลำดับขั้นตอนอย่างเป็นระบบนะครับ จากเนื้อหาง่ายไปสู่เนื้อหาที่ยากขึ้นครับ ผู้เรียนเรียนรู้ทีละขั้นนะครับ โดยในแต่ละขั้นจะมีคำถามหรือกิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนตอบสนองและตรวจสอบความเข้าใจทันทีหากผู้เรียนยังไม่เข้าใจนะครับ สามารถย้อนกลับไปทบทวนเนื้อหาได้ครับ บทเรียนโปรแกรมมุ่งเน้นการเรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยครูทำหน้าที่เป็นผู้ออกแบบและกำกับการเรียนรู้ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ในการของการใช้บทเรียนโปรแกรมนะครับ ได้แก่ข้อ 1 เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนครับ ต่อมาข้อ2ครับ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองตามศักยภาพครับ ต่อมาข้อ3ครับ เพื่อช่วยตรวจสอบความเข้าใจของผู้เรียนในแต่ละขั้นตอน ข้อ4นะครับ เพื่อสร้างความรับผิดชอบในการเรียนรู้ของผู้เรียนครับ ต่อมาข้อที่5นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงครับ ต่อมาข้อดีและข้อจำกัดนะครับ ข้อดี เนื้อหาชัดเจนเป็นระบบครับ ผู้เรียนเรียนรู้ตามความสามารถของตนเองครับ มีการประเมินความเข้าใจอย่างเป็นต่อเนื่องครับ ต่อมาครับก็เป็นลดความแตกต่างระหว่างผู้เรียนครับ ส่วนข้อจำกัดนะครับ ก็คือใช้เวลาในการออกแบบ บทเรียนค่อนข้างมากนะครับ ต่อมาไม่เหมาะสมกับเนื้อหาที่ต้องการอภิปรายเชิงลึก ต่อมานะครับเพื่อขออภัยนะครับ ผู้เรียนบางคนอาจขาดแรงจูงใจหากเรียนตามลำพังครับ ต่อมานะครับจะเป็นเทคนิคการสอนการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ นิยามและลักษณะ เฉพาะนะครับ การนำเข้าสู่บทเรียนเป็นเทคนิคการสอนที่ใช้ใน ขั้นตอนแรกของการจัดการเรียนรู้ มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นความสนใจ สร้างความพร้อมและเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมของผู้เรียนเข้าสู่เนื้อหาใหม่นะครับ วิธีการนำเข้าสู่บทเรียนอาจใช้คำถามสถานการณ์ข่าวภาพ หรือ สื่อใกล้ตัว เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียนครับ ต่อมาครับจะเป็นความสำคัญครับ การนำเข้าสู่บทเรียนมีความสำคัญดังนี้ 1. ช่วยกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนตั้งแต่เริ่มต้นครับ 2. เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความพร้อมด้านความคิด 3. เชื่อมโยงความรู้เดิมในเนื้อหาใหม่ครับ 4. สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ 5. ส่งผลให้การเรียนรู้ขั้น ต่อไปมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ต่อมานะครับ การนำเทคนิคไปใช้ส่งเสริมวิธีสอน ตัวอย่างนะครับ ก่อนเริ่มบทเรียนโปรแกรมต่อเนื่อง การดูแลสุขภาพร่างกาย ครูควรตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความคิดนะครับ เช่น เคยรู้สึกป่วยง่าย เหนื่อยง่าย หรือไม่สบายตัวบ่อยหรือไม่ ต่อมานะครับ คิดว่าพฤติกรรมการกิน การนอน และการออกกำลังกาย ส่งผลต่อสุขภาพอย่างไรครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ